สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มีหนาว เชาแนะสส.สว.ที่โหวตวาระ 3 ฟ้องกลับศรีสุวรรณคุกคามการทำหน้าที่ผู้แทนปวงชน เพื่อให้เป็นกรณีตัวอย่างเชาว์ มีขวดแนะสส.สว.โหวตวาระ 3 ร่างแก้รัฐธรรมนูญ ฟ้องกลับศรีสุวรรณ ณฐพร หลังขู่เอาผิด ชี้คุกคามการทำหน้าที่ตัวแทนปวงชนชาวไทยนายเชาว์ มีขวด อดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ถูกคว่ำไปในวาระที่ 3 โดยระบุข้อความว่าโหวตวาระ 3 แก้ไขรัฐธรรมนูญทำได้ไม่ผิดกฎหมาย ระหว่างคนขู่ฟ้องจะถูกฟ้องเสียเองกรณีที่นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย และนายณฐพร โตประยูร เตรียมยื่นคำร้องกล่าวหา สส.และสว.ร่วมกันลงมติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญวาระ 3 เมื่อวันที่ 17 มีนาคม ต่อคณะกรรมการปปช.ให้ดำเนินการเอาผิดกับสส.และสว.ทั้ง 208 คน ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 235 จนหลายคนสับสนว่าทำไมอะไรก็ฟ้องศาลแม้กระทั่งการใช้สิทธิของสส.และสว.ในการโหวตว่าเห็นด้วยหรือไม่กับญัตติในสภาซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญโดยอ้างว่าฝ่าฝืนคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่เคยวินิจฉัยว่ารัฐสภามีหน้าที่และอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้โดยต้องให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญได้ลงประชามติซะก่อนว่าประชาชนประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่และเมื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วต้องให้ประชาชนลงประชามติเห็นชอบหรือไม่กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อพิจารณาคำวินิจฉัยดังกล่าวแล้วผมยังไม่เห็นว่ามีข้อความใดห้ามไม่ให้ลงมติในวาระที่ 3 แม้จะมีคำวินิจฉัยว่าแก้ไขให้มีมาตรา 15/1 มีผลให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็เป็นเพียงชี้ขั้นตอนว่าเมื่อจะจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องถามประชาชนก่อนโดยหากโหวตวาระ 3 ไปแล้วก็ต้องทำประชามติซึ่งตรงกับคำวินิจฉัยที่ต้องการให้ทำประชามติก่อนมีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยเรื่องนี้ยังมีความเห็นออกเป็น2แนวทางบางส่วนก็ว่าโหวตไม่ได้ความเห็นจึงยังไม่ยุติและคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ชี้ว่าห้ามโหวตวาระ 3 กระทั่งก่อนลงมติก็ยังมีการอภิปรายกันอยู่เลยว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าอย่างไร จะลงมติได้หรือไม่ ถึงขั้นสมาชิกบางท่านได้เสนอญัตติให้สภาส่งคำร้องกลับไปถามศาลรัฐธรรมนูญใหม่อีกครั้ง และที่สำคัญการลงมติดังกล่าวก็มิใช่การผ่านกฎหมายรัฐธรรมนูญออกบังคับใช้เสียทีเดียว แต่เป็นมติเพื่อจะตั้งสสร.ไปดำเนินการยกร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งถือว่ายังอยู่ในกระบวนการก่อนการทำประชามติ ดังนั้นเมื่อมีการเสนอให้ลงมติวาระ 3 โดยนายไพบูลย์ นิติตะวัน และประธานในที่ประชุมได้ถามมติก็เป็นเอกสิทธิ์ของสมาชิกแต่ละคนว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เป็นดุลยพินิจที่ทุกคนต้องเคารพจึงไม่เห็นว่าจะผิดกฎหมายตรงไหน เพราะการที่จะเอาผิดกับสส.สว.ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 235 นั้น ต้องมีเจตนาโดยแจ้งชัดในเรื่องการทุจริตต่อหน้าที่ หรือการกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ หรือฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ผมจึงเห็นว่ากรณีนี้จะไปเปรียบเทียบกับสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ได้ เพราะข้อเท็จจริงต่างกันโดยสิ้นเชิง ในครั้งนี้กระบวนการตรารัฐธรรมนูญไม่มีขั้นตอนใดที่ผิดกฎหมาย ขณะที่ในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่พยายามแก้ไขที่มาของสวนั้น มีปัญหาสสเสียบบัตรแทนกัน อีกทั้งเนื้อหายังเข้าข่ายล้มการปกครอง ผิดรัฐธรรมนูญปี 50 มาตรา 68 วรรค 1 กรณีจึงชัดเจนว่าสสที่ลงมติในครั้งนั้นมีความผิดทำให้มีการไปร้องต่อปปช.ผมจึงเห็นว่าทั้งสสและสวที่ลงมติโหวตวาระ 3 ไม่ต้องบ้าจี้ไปกลัวนายศรีสุวรรณและนายณฐพรที่ขู่จะเอาผิด ตรงกันข้ามผมอยากให้ทั้งสสและสวที่โหวตวาระ 3 ร่วมกันฟ้องกลับทั้งสองคนข้อหาฐานรู้ว่ามิได้กระทำความผิดเกิดขึ้น แต่กลับแจ้งข้อความแก่เจ้าพนักงาน ผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาว่าได้มีการกระทำความผิด และข้อหาข่มขู่ คุกคาม ความเป็นอิสระในการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตของสมาชิกรัฐสภาที่เป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย จึงต้องไม่อยู่ภายใต้อานัตของใคร เพื่อให้เป็นกรณีตัวอย่าง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ